เสียมบ่มี
จังไดมาดับที่แรกไว้มาเปิดตัวพี่แม่นี่แล้วมันลืมปัจจุบันเลยถ่ายคลิปใหม่ได้บัดนี้ ตัดต่อว่าเป็นอยู่
บ่ยากเลยล่ะตัดต่อให้หมดแอป
ครับเมื่อนี้ก็พอดี เกษาเพิ่นก็เอามีดขุดเนาะครับเนาะบ่มีเสียม
โอ้นอน
บ่มีเสียม
บ่ได้แล้วนี่นอนนั่งดินมาคัก
ได้อยู่ดอกขุดลงเลยก็ได้ครับก็
มันสับบ่ได้
ขุดนอหนึ่ง นอนั่งดิน
บ่ได้สับลัดบ่
มายามใดเห็นบ่เจ้า
สับลงเลิก
คนหลายๆมีเสียมมันเดียวเนาะ
ว่าแต่มีเสียมบ่ได้เอาเสียมให้บางหัน
อยู่ไกลๆก็ยางมาแล้ว
ได้โอ้งามงามงาม
งามงามยายแกเฮา
งาม ขาวคันโอ้ยลมคันนอนั่งดินจังซี่มันขาวงามอยู่แล้ว ดินกับพุยใช่อยู่ดอกดินพุยดินซุ่มอยู่
ดินงาม
พี่นอหนึงนี่นอหนึง พี่นอหนึงว่า นอนั่นต้นนอตาเตา
หักเอาเลย งามคือเก่า ตอนเฮาสิต้มเฮาไปล้างให้ก่อนนะ เอาเลยบ่
พุ่นทางพุ่นก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เนาะครับเนาะ ทางพุ่นก็เอาคือกัน มื้อนี้ แอดมินพา ท่านผู้ชมมาเลาะเก็บ เห็ดเก็บเห็ดไม้เนาะครับเนาะมื้อนี้ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เป็นผู้พนำเป็นไก่นำเที่ยวเนาะครับเนาะ พาเกษามา
แหนงเอาลูกยัง
เที่ยวมาเก็บเห็ดไม้
แหนง
แหนงน้อยๆก็งามคือกันล่ะ ตายอดอันนี้ยังเขาเอิ้นยอดไรเนาะ ยังน้อยๆยังเอา มื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมไปเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ แต่พอยอดไม้ไรก็เลยเอายอดไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคนอื่นที่มาเอาก่อน ผลครับนอนางดินเพิ่นว่า บ่มีเสียมก็เอามีดแล้วก้นเอารถ <laughs> ที่แรกมีเสียมอยู่เด้เตรียมไว้อยู่แต่ว่าผล ลบไปลบมาลบไปลบมาลบหน้าลบหลังมันลืมจ้อย
พอดีต้มเสีย
นอละค่ำ <laughs> แดดนอละค่ำพอดี
งามอยู่
ครับถ้าหากถูกใจเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะเพื่อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปแอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาส้มปลาเนาะ ส้มปลาเก็บเห็ด เก็บเห็ดครับเก็บเห็ดไม้
พ่อพ่นเก่าหรอบ่ยาย
พ่นตัวดีที่ <laughs> เดี๋ยวติพาไปเบิ่ง
พ่นตัวดี
พ่อตะพ่นนี่แล้วนี่พ่อตะพ่นนี่ตัวดีมีบ่เนาะตัวนี้ <laughs> บ่นตัวดีบ่ เดี๋ยวเบิ่งไข่คือยัง เด็กเก่า
เมื่อยสักก่อนพระจังให้
เบิ่งเด้อครับเด้อ คล้ายๆคือเลขใดกับวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะอันนี้ก็คล้ายๆเลข4เนาะครับเนาะเป็นโพ่นนี่เป็นโพ่น อันนี้ก็คือเป็นเลขเก่าเนาะครับเนาะ เลขเก่าคือที่4เก่าบ่ครับ พิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแอดมินกับพาท่านผู้ชมไปชม สุดก่อนนี่เกษาเพิ่นอยู่ได้อยู่นำเหมือนโพ่นเพิ่นว่า ถือเป๊ะเลยงวดก่อน จังว่ามื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นมาถวายซองเนาะครับเนาะเพิ่นก็หมานอยู่เรื่อย มื้อนี้ที่พาท่านผู้ชม ไปเรื่อยเนาะครับเนาะเก็บเห็ดเก็บหยังหน่อยไปเรื่อย นี่ครับเพิ่นก็เอายอดไม้ไปเรื่อยเนาะ คุณ นอนางดินแต่ว่าหังได้ฟัน <laughs> บ่ได้ก่อนเด้ แต่หังได้ฟันเอา
มันมีเสียมเนาะ
นอนนั่งกิน
ใส่วิซ่าม่านเลยตัว
นอนนั่งกิน
บ่ใส่ตีนทืบตัว
บ่
นี่
<laughs> ตีนทืบพวด
ใส่วิซ่าม่านลำเลย
พวดพวด นี่จังแม่นนอนะนอนางดินน้อยนอเพิ่นได้ก้นเอานี่ นอนี่งามนี่นอนี่ ครับ
โอ้ลมบัวรถ
ยังได้งาม ช่วงนี้เกษาเพิ่นเก็บ ยนไม้ไปเรื่อยเนาะครับเนาะได้หลายก็ติไปกองไว้กลับขึ้นมาจังเอาติ
เดี๋ยวจะมองว่า
<laughs> เหลือแต่มอง
เขา
<laughs> ย่านคนเอาก้อนเอาไปกองไว้ย่านกลับขึ้นมาย่าน
ก็บ่เฮียจ้อยบ่
บ่ย่างจักอันอยู่ ที่พายไปเรื่อยก็หนักแล้วพายไปเรื่อย
โอ้นี่เด้นอนหนึ่ง นอนหนึ่งมันงามโพดบ่เห็นไหม
โอ้
ล่ะ
ผลมีแนวปกไว้อย่างดี
เขาไอ้สวยอยู่
ครับยอดไม้ก็บ่อึดเนาะครับช่วงนี้เนาะ ขนาดขาดฝนไปแล้วก็ยังมีอยู่ นอนางดินเพิ่นว่า
ขาวอ้วยสวย
นี่
โอ้ยงามก็อันงามก็งวดก่อนผุนยาย
เนาะ
เออ
หมดก่อน
มันซุ่มแม่ยายเขาว่า ปวดตัวน่ะมันเป็น
เพิ่นก็เที่ยวมาอยู่เรื่อยเนาะครับเนาะมาเก็บยอดไม้เก็บยอดไม้ไร นอไรนอโจดนอนี่ล่ะเพิ่นว่า เก็บเห็ดเก็บหยังไป เพิ่นก็ขึ้นมาเดือนละ2 เที่ยเนาะครับเนาะเพิ่นขึ้นมาเยี่ยม มายาม ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาทำบุญนำนี่ล่ะ ก็ได้มา หาเห็ดหาเห็ดใหม่ มื้อนี้ก็ได้พอดี เฮ็ดก็อยากให้เพิ่นขึ้นมาพอดีภาวนาอยู่กับพอดีเพิ่นก็ขึ้นมาพอดีเนาะว่าเห็ดละโงกออก แต่ก็บ่ฮู้หรอกว่าเพิ่นได้ติดต่อกับอาจารย์ว่าสิมามื้อนี้แต่เฮ็ดก็บ่ฮู้หรอกว่าเพิ่นสิขึ้นมา พอดีเพิ่นก็ขึ้นมาอีหลีคือความปรารถนาเนาะครับเนาะ ว่าอยากให้เพิ่นขึ้นมาเห็นอีกว่าเห็นเห็ดกำลังออกอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้เลยที่พาเพิ่นมาเก็บเห็ดเก็บเห็ดใหม่ ล่วงคองูเห่า <laughs> จกเข้าไปในหักโปะ
ขอเว้าหนัก
ครับ ขอฝากช่องนี้เด้อครับเด้อฝากช่องสังวาลงานปั้นนี้เด้อครับเด้อ ถ้าหากถูกใจเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดมินก็ติพาท่านผู้ชมไปเรื่อย ที่ได้ตัวเด็ดตัวดีก็ติเอามาฝากท่านผู้ชมคือเก่าหั่นละ คลิปก่อนก็ได้831เนาะครับเนาะกับ47เข้ากันกับ พระอาจารย์เพิ่นขึ้นมาแต่วัด วังน้ำเย็นเนาะครับเนาะเพิ่นขึ้นมาก็พอดีได้ถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าได้ตัวเดียวกันครับแอด831คือกันเนาะครับเนาะได้ตรงกันเป๊ะเลย เมื่อนั้น แอดก็เลยถามตัวที่สองได้ตัวที่สองอีกที่บอก แอดถามเนาะเพิ่นว่าตัวที่สองก็ได้247เพิ่นว่า แต่แอดได้547แต่ก็เขียนลงแต่47เนาะครับสองตัวเนาะบ่ได้เอา547แต่อาจารย์เพิ่นได้247แต่831นั่นเพิ่นได้ตรงกันครับของแอด831ครับ แอดเคยลงคลิปไปเนาะครับคลิป แรกๆนั่นละ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามด้วยครับเด้อ ติดตามช่องของแอดเนาะ ช่องสังวาลงานปั้น เพราะว่าช่วงนี้ก็ ออกพรรษาเนาะครับเนาะเห็ดก็ยังออกอีกอยู่ เมื่อนี้เห็ดออกก็ติได้พาท่าน ผู้ชมไปส้มเห็ดละโงกน้ำกัน เก็บเห็ดละโงกเก็บเห็ดไข่ เก็บหยดไม้ไล่น้ำกันเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นมา ทำบุญเพิ่นก็เลยลงมาเลาะหม่องเคยลงมาเอาเพิ่นก็หูจักทางดีเนาะครับเนาะ กับเมียกับบ่เมียตัวเป่าก็ได้เนี่ยอยู่ในกินไม่กินน้ำ บางเที่ยก็ได้เห็ดเต็มตาบางเที่ยก็ได้ดอกหยดไม้เต็มสอบเนาะครับเนาะ เพราะว่าคนเลาะแถวๆนี่ก็บ่ใครทองลงมา หยดไม้ก็ยังหลายเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ พอได้อยู่หยดไม้เนาะครับ
บัดเมื่อจะสิตายบัดนี้
ครับ เพิ่นทอดหยดไม้ใส่สอบเนาะครับเนาะ ขากลับจังติมาเอาสั่นแต่ว่าติย่างบ่ตอนละ เสียงไว้ดีเดี๋ยวคนติมาเห็นก่อน
พุ่นไปหม้องเราเอาดอนนั่นยายอ้วนเห็นเลข
ครับมาส้มน้ำตกเนาะครับเนาะ
แต่ว่ายังข้างหลังเลยดีได้ข้างหลัง
น้ำตกสวยน้ำตกสวย
ใช่ข้างหลังคนนี้ข้างหลังก็ได้
น้ำตกสวยเนาะครับเนาะเมื่อนี้ เสียงน้ำตกกับบึ้มบึ้มเลย ส่วนครับน้ำตกครับ
เขาลำพัน
ที่ทั้งคู่เบิดน้ำเนาะครับเนาะทั้งคู่น้ำเบิด น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเพิ่นว่า
ยายเพิ่นมันทำอาบตามไม่รอนี่ละหมดก่อน
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ครับไปเลยเนาะครับเนาะไปเก็บเห็ด บาดนี้ออกจากปลาไหลก็ติไปเก็บเห็ดเลยครับบาดนี้ ครับส้มต้นหูกวางเนาะครับเนาะ ต้นหูกวางเพิ่นว่า ต้นน้อยๆหลายเนาะครับเนาะต้นน้อยๆใบสีทองก็มีพี่ครับเต็มลำต้นเลยครับต้นเดียวครับ เต็มลำต้นขึ้นมาเลยครับ ใบหูกวาง พี่ครับต้นหนึ่งครับตามเคี้ยเนาะ ใบหูกวางเพิ่นว่าครับ ใบหูกวางเต็มเคี้ยเลยครับ ครับหูดอกหูกวางต้นหูกวางนะครับเนาะหน่อยงามครับ ต้นหูกวางหลายครับ
นะ
ตาเตาแสบบ่เนาะตาเตา <laughs> ที่ซับมือขวางนี่
โอ้ย
ซับล่ามขึ้นล่ามขึ้น
แข็ง
พอดีหาเห็ดกับเมื่อนี้ก็บ่พอเห็ดเนาะครับเนาะ
บ่มันบ่
เอายอดไม้ก้อนเมื่อนี้ เอายอดไม้ก้อน ยอดไร่เพิ่นว่าบนยอดไม้ <laughs> บนยอดไม้เพิ่นว่ายอดไร่ เสียงน้ำตกครับบึ้มบึ้มครับน้ำไหล เพิ่นว่าอยากน้ำขึ้นทั้งภูเนาะครับ อยากน้ำ ทั้งภูบ่อึดน้ำเพิ่นว่า เมื่อนี้ก็
น้ำแหลม
ใบหยังคืองาม ใบแสกงามดี เป็นเกี้ยสมุนไพรกับบ่ฮู้คือกันละ
ใช่ล่ะ
ครับเมื่อนี้ก็ ไปเก็บยอดไร่เนาะครับเนาะหายอดไม้แล้วบ่พอก็สิลงมาส่วน น้ำตกฟังเสียงน้ำตกน้ำกันครับ น้ำตกงามครับทั้งใต้มีแต่ก้อนหินเนาะโขดหินงาม
น้องใหม่เลย ก็พักส่งก่อน
ส่วนครับเป็นน้ำไหลน้ำเป็นบ่อนบ่อนก็มีเนาะครับเนาะ น้ำเป็นปลาน้ำปลาธรรมชาติ
หลาย
ที่ปูเอ็นก็หลายเพิ่นว่าปูเอ็นก็หลาย เพิ่นครับ อยากอาบน้ำก็ล่องลอยเลยครับน้องนี่
จะมันเย็นเด้อ
จะคำไปนี่ละ
เย็นเย็นเย็น
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเป็นน้ำไหลเนาะครับเนาะ น้ำไหล น้ำไหลครับน้ำเป็นบ่อนบ่อนงามครับบ่อนครับ อาบน้ำลอยน้ำก็ได้ครับน้องนี่น้องใหญ่ครับ น้องใหญ่
อาบน้ำเลย
ครับเมื่อนี้ก็พากันมาหาเก็บยอดไม้เนาะครับเนาะ หายอดไม้ยอดไร่ ยอดไม้ยอดไร่ที่พายเบิ่งตัวเด็ดตัวดีเนาะครับเนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่ต่อนี่ละตะหนานี่เพิ่นว่า เดี๋ยวจังน้อยก็ไปฮอดเนาะครับเนาะมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะ มาลุ้นน้ำกัน มาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกันครับ เพิ่นว่าต่อนี่ล่ะเพิ่นได้โชค งวดก่อน เพิ่นอาจารย์เพิ่นว่าแดงคือ
ยังก็
951น่ะ
มือ951ว่าซั่น
เลขสามตัวเลข
มาซี่บอกดูบ่เห็นมาซี่บอกดู
951
ตัวเดียวเด้อ
ฮะ
รสชาติ
951ของอาจารย์51
951น่ะ เดี๋ยวบางทีก็เป็น99 991ก็ได้
มุมไหนเนาะนี่เนาะ
เห็นบ่ตอนน้อยๆนั่นน่ะ เจ้าบ่ต้องถ่ายใกล้ปานนั้น ก็สิไปซี้คักติ
บ่เห็น
ฮะ
<laughs> เขามาซีบอกไงเนี่ยนะ
เลขล่างนั่นมันมีเลขข้างล่างอยู่75น่ะข้างล่างนั่นน่ะเห็นบ่
โอ้เพิ่นว่า75ติ
เออนั่นแม่นได้มึงข่อยสิซี้เบิ่ง ก็สาธุเด้อปู่ย่าตายายเอ้ยให้ลูกหลานมันหมานเด้องวดนี้ปู่เด้อแม่
มาซีบอก งวดก่อนเพิ่นก็มาเอาอยู่นี่เนาะครับเนาะ
เด้อ ข่อยสิซี้เด้อ
เสียซาเพิ่นมาได้อยู่นี่ละงวดก่อน
อย่าว่าลูกหลานลบหลู่เด้อปู่ย่าเอ้ย
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ
เด้อ สิเอาเบิ่งเบิ่งทายไป นี่เลขเก้านี่เก้าว่านี่อยู่ปลายไว้นี่เก้าว่านี่
เด็กเก้าเพิ่นว่าเด็กเก้าเนาะ
เก้า เลขห้าว่าอยู่ข้างล่างนี่นี่เลขหนึ่งนี่
95
นี่เลข751นี่เห็นปะ
951
75นี่เห็นปะ
75ก็มีเนาะครับเนาะ
เออนี่เลขมันเลขห้าโตอยู่นี่
75ก็มี
ไว้มาหลายแหละบนล่าง
เอาบนล่างไหม
951
นี่เห็นบ่นี่บ่เจะเห็นบ่นี่
951
นี่เลขเจ็ด
อ่านเพิ่นว่าเด็กเจ็ดเนาะ
นี่เลขห้าเห็นบ่ อันนี้เลขเก้า อันเลขล่างเลขห้าเลขเก้านี่เลขอยู่กลางนี่ แล้วเลขหนึ่งนี่
วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะเพิ่นสี่บอก
อุ้ยป่านนี้สิว่าเอาอยู่กับจักสิวางไหนแล้ว 951
ว่า
เออ
951เพิ่นว่า
ล่างออก75
ว่า
ล่างออก
โอ
แม่น
75เพิ่นว่า
เคโอเค
<laughs> ล่างออก 75 ครับ
อยู่เงาไหม หมดกัดข่อย
สุดก่อนนี่เพิ่นก็มาอยู่นี่เนาะครับเนาะ
หมดก้อนนี่ถือกอยู่แต่ว่าอยู่เงาไม้เงานี่มันจะอยู่ลักษณะนี้ดิ
งวดก่อนก็อยู่พ้นนี่แหละค่ะพ้นเริ่มๆนี่แหละ
เนี่ย
สุดก่อนก็อยู่พ้นนี่ว่าซั่นอยู่ต่อ
งวดก่อนได้ยังก็ย้ายดับอ่ะ
หมดก้อนได้027
งวดนี้
สุด
งวดนี้เลข951
งวดนี้ได้ 951
ล่าง 75กับ
951ล่าง75เพิ่นว่า
โอเค
โอ
ถึงแค่นะวันนี้
้ครับครับ
เถือกเถือกเถือก
ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ
บอกคักฝันเอามีดพอดี
ถ้าหากท่านผู้ชมถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้
ยังเบิด ข่อยบ่ทันได้ซ้ำเมื่อยอยู่ข่อย
อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
มดดำได้นังเลย
เมื่อนี้เพิ่นกับพามาเอาอยู่นี่ละ เพิ่นซี่บอกให้เห็นตัวเลขเนาะครับเนาะ คือตัวบอกไปว่าหันเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อลำลำรวยๆถือเลขถือหวยสุขีสุขขังสตังเต็มทมเต็มทงเต็มไทยเนาะครับเนาะ เลือใส่เลือซอยวิทย์หนีวิทย์สินสวัสดีครับ